สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Wonder P ก็จะมาจัดช่อดอกไม้ที่ทำจากลวดกำมะหยี่ตามออเดอร์ลูกค้านะคะสำหรับใช้ในงานวันเกิด สิ่งแรกที่เราจะต้องมีก็คือแท่งโฟมนะคะ อันนี้เราจะพันด้วยเทปใสทั่วทั้งก้อนนะคะเพราะเวลาที่เราถอดก้านดอกไม้ถอดเข้าถอดออกนะคะ โฟมจะได้ไม่หลุดออกมาเป็นก้อนนะคะ ดอกแรกที่เราจะใช้นะคะ ใช้เป็นลิลลี่ตูมนะคะ ให้อยู่ด้านบนแล้วก็จะใช้ลิลลี่บานนะคะ เป็นดอกหลักอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็แล้วก็จะใส่ลิลลี่เล็กเป็นสีชมพูฉ่ำๆไว้ด้านข้าง อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเยเบล่าไล่สีนะคะ เข้มอ่อนแล้วก็จะตามด้วยดอกทิวลิปนะคะ ใส่ไปเลยค่ะจุกๆสามดอกไปเลย ช่อนี้นะคะก็จะคุมโทนไปในแนวชมพูชมพูนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะแซมด้วยดอกเดซี่นะคะ เป็นชมพูขาว แล้วก็จะแซมเดซี่ที่เป็นดอกเล็กๆน้อยๆนะคะ ออกโทนขาวนะคะ เพื่อให้ดอกหลักมันเด่นขึ้นมานะคะ ดอกเดซี่เล็กนะคะ ก็ใส่ไปสัก สี่ห้า ดอกพอนะคะ เดี๋ยวจะรกเกินไปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะแซมใบค่ะ ใส่เป็นใบยูคาใบเฟิร์นนะคะ แล้วก็จะเป็นกิ่งเถาวัลย์นะคะ ที่เป็นเหมือนเกลียวๆนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปห่อช่อกันค่ะ กระดาษที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ เป็นกระดาษสองหน้านะคะ ด้านหนึ่งเป็นสีม่วง ด้านหนึ่งเป็นชมพูขาวนะคะ แล้วก็จะวัดประมาณหนึ่งฝ่ามือนะคะ แล้วก็พับแล้วก็ตัดออกแบบนี้ค่ะ เราจะวางกระดาษในแนวตั้งนะคะ แนวตั้งแนวยาว แล้วก็จับปลายทั้งสองข้างมาวางเฉียงนะคะ แล้วก็แปะด้วยเทปกาวนะคะ แล้วก็วางช่อดอกไม้ลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะให้มันเลยช่อดอกไม้ขึ้นมาสักสามนิ้วนะคะ สามนิ้วมือ จากนั้นก็แปะด้วยเทปกาวนะคะ เทปใส ต่อไปแผ่นที่สองค่ะ ตัดแบ่งออกมาสองส่วนแบบนี้นะคะ แล้วก็วางในแนวขวาง พับกลับด้านนะคะ ให้สีชมพูมันขึ้นมาด้านบนแบบนี้ แล้วก็จะวางประกบข้างนะคะ ซ้ายขวา แบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้เทปกาวแปะไว้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ ใช้กระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ม้วนแบบนี้นะคะ แล้วก็ประกบเข้าด้านหน้านะคะ ให้สีม่วงโชว์ด้านบนนะคะ แล้วก็แปะด้วยเทปกาวค่ะ ส่วนอีกด้านก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ ม้วนๆ แล้วก็ประกบเข้าช่อค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จัดจัดให้กระดาษทั้งสองฝั่งมันเท่ากันนะคะ แล้วก็รัดด้วยหนังยาง เออ ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะคะ เพราะว่าทำไมไม่แปะเทปกาวเหมือนอีกฝั่งหนึ่ง จะใช้เป็นเทปกาวหรือว่าจะใช้เป็นหนังยางก็ได้นะคะ แต่เราว่าหนังยางมันง่ายดีค่ะ ในส่วนของฐานโฟมที่เหลือนะคะ เราก็จะใช้กระดาษสีม่วงนะคะ มาแปะไว้ตรงส่วนท้ายแบบนี้นะคะ ดึงให้ตึงนะคะ แล้วก็แปะเทป แล้วก็ตัดให้พอดีนะคะกับ แท่นโฟมนะคะ อันนี้เราก็จะแปะด้านบนกันเลื่อนหลุดนะคะ เพิ่มความหวานให้ช่อดอกไม้ด้วยผ้าจีบขอบมุกสีขาวนำมาห่อช่อเป็นชั้นนอกนะคะ จากนั้นก็รัดด้วยหนังยางค่ะ เก็บรายละเอียดตรงรอยต่อนะคะ ด้วยแม็กเย็บนะคะ เราจะเลือกใช้ริบบิ้นสีขาวครีมนะคะ
นะคะ
ลาย Happy Birthday แล้วก็มีเค้กน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็นำมาผูกโบเลยค่ะ พยายามพลิกด้านที่เป็นลายออกด้านนอกนะคะ เวลาผูกโบ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ดึงทั้งสองข้างให้เท่ากัน เสร็จแล้วค่ะ ช่อดอกไม้อันหวานแหววของเรา สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ